ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีธนู การงานโดยภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีธนูยังถือว่าดี แต่เหนื่อยหน่อย เพราะงานเยอะและจะมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบความสามารถบ้างในบางจังหวะ การเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าดวงการเงินของชาวราศีธนูยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะสถานการณ์ในตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ความรักสำหรับคนมีคู่ ร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปพร้อมๆกัน ความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีธนูที่โสดอยู่จะมีโอกาสได้ลองคุยกับใครบางคน ย้ำแค่ลองคุยเท่านั้น เพื่อเป็นการปูทางสู่การสร้างความสัมพันธ์ในอนาคต ยังไม่ถึงขั้นคบหากันเป็นเรื่องเป็นราว เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ชาวราศีธนู ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาล ลงท้ายด้วยเลขห้า จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้น อุปสรรคขวางกั้นก็จะคลี่คลายไป กดไลค์มีคนรัก กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ